จังหวัดหนองคาย สตรีหนองคายชวนปลูกผัก ปลูกด้วยรัก แบ่งปันด้วยใจ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดหนองคาย ร่วมกับคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ตำบลกองนาง และสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอท่าบ่อ จัดโครงการ สตรีหนองคาย ชวนปลูกผัก ปลูกด้วยรัก แบ่งปันด้วยใจ เพื่อส่งเสริมให้สตรีทุกครัวเรือน ปลูกผักสวนครัว ลดรายจ่าย และสร้างความมั่นคงทางอาหาร ในขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย ให้หน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ จัดอบรมให้เพิ่มความรู้เพิ่มเติม เช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ แปลงผักบ้านป่าสักใต้ ตำบลกองนาง อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย นายรณชัยจิตวิเศษ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ สตรีหนองคาย ชวนปลูกผัก ปลูกด้วยรัก แบ่งปันด้วยใจ ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดหนองคาย ร่วมกับคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลกองนาง และสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอท่าบ่อ จัดให้มีขึ้น เพื่อส่งเสริมให้สตรีทุกครัวเรือน ปลูกผักสวนครัว ลดรายจ่าย และสร้างความมั่นคงทางอาหารในระดับครัวเรือน ซึ่งมีเป้าหมายที่สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีทุกอำเภอ จำนวน หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน คน โดยให้บ้านป่าสักใต้เป็นจุดตัวอย่างของจังหวัดหนองคาย นายรณชัยจิตวิเศษผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย กล่าวถึงโครงการสตรีหนองคาย ชวนปลูกผัก ปลูกด้วยรัก แบ่งปันด้วยใจว่า
โครงการสตรีหนองคาย ชวนปลูกผักนะครับปลูกด้วยรักแบ่งปันด้วยใจเนี่ยนะครับเอ่อก็เป็นโครงการที่ เดิมเนี่ยทางกระทรวงมหาดไทยโดยกรมการพัฒนาชุมชนนะครับก็ได้ จัดทำโครงการปฏิบัติการ เก้าสิบ วันสร้างความมั่นคงทางอาหารนะครับแล้วก็ เป็นอีกโครงการหนึ่งที่ต่อเนื่องกันไปด้วยกันก็คือโครงการสตรีปลูกผักนะครับ ซึ่ง ของจังหวัดหนองคายเราเนี่ยนะครับ เราก็ได้รับเมล็ดพันธุ์นะครับเกือบ แปดพัน ซองนะครับก็ได้มีกระจายไปตามตำบลต่างๆนะครับโดยมีเป้าหมายไปที่ครัวเรือนยากจนตกเกณฑ์จปฐนะครับแล้วก็ตามครัวเรือนกลุ่มต่างๆนะครับที่เขารวมกลุ่มกันนะครับก็กระจายไปทุกตำบลทุกอำเภอของจังหวัดหนองคายและนอกจากนี้เนี่ย ก็มี คณะกรรมการขับเคลื่อนกองทุนบทบาทสตรีเนี่ยนะครับแล้วก็คณะกรรมการพัฒนาบทบาทสตรีเนี่ย ก็ มาจัดทำโครงการนี้ด้วยนะครับเพื่อให้ ทุกครอบครัวเนี่ยนะครับหรือว่าทุกหมู่บ้านเนี่ยมีการปลูกผักแล้วก็ จะได้มีอาหารไว้รับประทานแล้วก็แบ่งปันให้กับบางครอบครัวที่ไม่สามารถจะปลูกได้เนื่องจากไม่มีที่ดินทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ก็เป็นไปตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ กินทุกอย่างที่ปลูกปลูกทุกอย่างที่กินนะครับนอกจากโครงการทางนี้แล้วเนี่ยนะครับทาง จังหวัดเองนะครับก็มีโครงการนะครับที่ขับเคลื่อนผ่านสปก.นะครับที่มีอยู่ทุกอำเภอนะครับ โดยเราได้จัดสรรงบประมาณ ให้สามหน่วยงานหลักก็คือสำนักงานเกษตรจังหวัดสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดแล้วก็สำนักงานประมงจังหวัดนะครับ ไปทำในสปก.เพื่อที่ให้คนเนี่ยได้มาเรียนรู้เพราะว่าส่วนหนึ่งก็ต้องมี พี่น้องเราเนี่ยที่ไปทำงานรับจ้างไปทำงานอาชีพอื่นอาจจะลืมเลือนไปนะครับกับการทำการเกษตรก็เรียนรู้เรียนรู้เสร็จแล้วเนี่ยผลผลิตที่ได้ก็เอาไปแบ่งปันกันนะครับอันนี้ก็ใช้งบประมาณประมาณ ห้าแสน บาทก็จะมีเรื่องของการ ปลูกผักเรื่องของการเลี้ยงไก่ไข่แล้วก็เลี้ยงปลานะครับก็อาจจะเป็นปลาดุกที่โตเร็วหน่อยนะครับอันนี้ก็เพื่อให้ ในหมู่บ้านในชุมชนของเราเนี่ยนะครับ มีอาหาร อย่างน้อยก็เรียกว่าไม่อดตายต้องพูดกันอย่างนั้นนะครับแล้วก็จะได้มีการกระจายแบ่งปันไปให้กับครอบครัวที่ลำบากยากจนหรือไม่สามารถที่จะทำได้อย่างนี้ครับก็จะสร้างความรักความสามัคคีเป็นลักษณะของการที่เราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังแล้วก็เราจะก้าวผ่านโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันครับ
ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคายรายงาน